มาทุกคนพร้อมแล้วครับ รอบนี้ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Badlanders ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากลงคลิปที่แล้วไปก็หลายๆคนชอบกันนะครับ เพราะว่าเกมมันรู้สึกว่าจะอัปเดตไปพอสมควรแล้วก็ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาลองเล่นต่อกันอีกรอบนะครับ <laughs> ตอนนี้ Last Day ใครที่รออยู่ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ผมอัดไว้บ้างแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีเวลาตัดสักทีนะครับทุกคน วันนี้ผมก็ว่างมาจากงานนิดหน่อยเดี๋ยว เอาเป็นว่าเราไปลองโหมด FPP กันต่อดีกว่าครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเล่นในโหมด โซโล่แล้วก็ เจอกับทีม 3 เหมือนเดิมนะ ผมไม่รู้ว่ารอบนี้เสียงเกมจะดังไปหรือเปล่าเอาเป็นว่า วันนี้เราจะรวยหรือเปล่านั้นไปดูดีกว่าครับ เฮ้ย มาแล้วทุกคน หาห้องเจอละ ผมรู้สึกว่าของที่ ได้จากแมปมันจะ เขาเรียกว่าอะไรจากเมื่อก่อนมันจะหายากกว่าเดิมขึ้นพอสมควรนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเล่นไปนี่ไม่ค่อยได้อะไรดีๆเลย ที่ได้จากการฟาร์มนะครับ ก็เดี๋ยว รอบแรกเราก็ <laughs> ต้องเหมือนเดิมครับ เสพยาก่อน ฝั่งนู้นปกติมันจะมี1ตี้ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปเช็คฝั่งนู้นก่อนนะ เพราะว่าฝั่งนู้นปกติมันจะมีเกิดอยู่ เราเล่นคนเดียวเราต้อง save ตัวเองนิดนึงครับ ผมเอารองเท้าเงียบสงัดมานะ มันจะเป็นรองเท้าที่แบบเมื่อเรานั่งมันจะไม่มีเสียงเท้านะครับ ก็ เราต้องดูแลตัวเองครับ เวลาเราลงมาคนเดียวเนี่ยทำอะไรเราต้อง หูตาไวนิดนึง นะครับ ผมจะไม่ค่อยอยากฟาร์มเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าช่วงนี้มันปรับของให้ออกยากแล้วมั้ง ฟาร์มไปรู้สึกว่าไม่ค่อยรวยครับ เราไปลุ้นเอาจากคนที่เขาใส่ พวกเซตดีๆลงดีกว่าเนาะ มีครับมี เฮ้ยแต่ ตรงนี้ผมลืมไปมันไม่ใช่ นี่ครับ มันไม่ใช่คน ข้างบนมันจะมีบอทอยู่ตัวนึง เอาเป็นว่าเดี๋ยว เราไอ้นี่ดีกว่า ตึกนี้ครับ ตึกนี้ ทำอะไรต้อง หูตาไวครับ อย่าลืม ผมว่าตึกนี้มี น่าจะบวกกันเสร็จแล้วด้วย เรามาทีหลังเราอันตรายครับ เฮ้ย ไม่ใช่ตรงนี้เหรอวะ โห แสดงว่า เสียงปืนได้ยินไกลมากครับ อยู่หลังตึกข้างหลังผมไปอีกอะไอตึกริมน้ำแน่เลย เอ้ย ไม่ใช่ละ แสดงว่าตรงนี้มันเพิ่งบวกกัน แต่คนบวกเสร็จละ เหมือนจะหลุดมาตัวเดียวนะครับตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่าฝั่งนี้จะ มีคนยิงกันเมื่อกี้ อาจจะเป็นเพื่อนเขาก็ได้ครับอันนี้ผมว่า เขาน่าจะวิ่งแยกมามากกว่า ผมว่าเดี๋ยวเรากลับไปตึกนู้นเหมือนเดิมดีกว่า เฮ้ยนี่ ใช่ตึกนี้ครับ โอเคตัวนั้นตาย ตัวนี้เจ็บหนัก แย่แล้ว หลังมันเข้าเพื่อนเขาแน่เลย มันจะมีอีกตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยนู่น ไม่ทันครับขึ้นข้างบนแล้ว น่าจะมาข้างบนแล้ว มันน่าจะอยู่ตรงบันไดฮะ ห้องไหน <coughs> เงียบจนแบบ เฮ้ย อ๋อห้องนี้ครับห้องนี้ เฮ้ย โอ้โหผมก็ว่าอยู่ทำไมยังล้มอยู่เกือบแล้วครับ เกือบโดนล่อซื้อแล้วเรา ของดีใช้ได้ครับเซต4พวกนี้เขาชอบเล่นระเบิดเอามาเยอะจัดเลย FPP มันต้องยิงกันข้างหน้าอย่างเดียวครับหรือไม่ก็ ถ้าเล่นคนเดียวผมลองแล้วนะครับถ้ามันจะเสียเปรียบมันก็จะเสียเปรียบตรงที่ว่าเวลาเรา วิ่งเข้าไปตรงๆเนี่ย ศัตรูเขาจะฟังเสียงเราอยู่ด้านหน้าครับแล้วเขาจะดักรอเรา มันก็เลยแบบอันนี้มันก็เป็นจุดเป็นแบบเขาเรียก มันก็เป็นสิ่งที่ต้องแลกใน FPP นะครับเราก็เลยต้อง ผมก็เลยเลือกที่จะเอาเงียบสงัดมานะครับ โอ้โหประตูเปิดแล้วครับแต่เรายังไม่ได้ ไม่มีครับเคลียร์แถวนี้ ไปจ้า เรา เนี่ยยิงกันอีกแล้ว ผมบอกเลยว่าตึกนี้มันไม่เคยเงียบครับ ตึกเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นรถบอทครับรถบอทที่มันได้ของแต่ ก็ต้องไอ้นี่นิดนึงผมว่า ชิบหาย เฮ้ยชิบหายแล้ว ผมเห็นละตรงข้างถนนเมื่อกี้ เฮ้ยชิบหายแล้วนู่นครับ เอาจริงๆผมช่วงนี้ผมหัดยิงนิ้วซ้ายอยู่นะครับหัดเล่น3นิ้วปกติผมจะเป็นคนชอบยิงนิ้วขวานะครับไอ้ปุ่มขวา แต่คราวนี้ไอ้ ลาดเดย์ปุ่มไอ้ยิงข้างขวามันมีปัญหาครับเฮ้ย เราอาจจะได้ใช้คนเบาแล้ว เฮ้ย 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 ไปไหนวะ อ๋อเจอแล้ว ผมกลัวฝั่งนี้มันจะไอ้นี่เราครับ เราต้องปาระเบิดนำร่องไปก่อน อุ้ยระเบิด โอเคเขาโดนระเบิดล้มไปแล้วเฮ้ยผมว่าแล้ว เพื่อนเขาอ้อมให้ครับ ผมเห็นเพื่อนเขาแล้วเมื่อกี้ เราโดนอ้อมซ้ายอ้อมขวาแล้ว โอเค เรียบร้อยฮะตีนี้เคลียร์ เกือบไปแล้วเหมือนกันครับ โดนทั้งซ้ายโดนทั้งขวาเลย โหประตูก็เปิด <laughs> ตัวนี้เขาโดนระเบิดที่ผมเซตมา เกาะสีด้วยครับ โอ้โหรวยอยู่นะเนี่ยเอาจริง ครั้งนี้ผมบอกเลยว่าผมมีไอ้นี่แล้วผมเช่าไอ้150ละ เราได้ของกลับไปแน่นๆชัวร์ๆครับรอบนี้ไม่ต้องห่วง จากรอบก่อนที่แบบ มันเอาไปไม่หมดอะเนาะ โอเค รอบนี้เราอาจจะได้รวยๆหน่อยครับ แต่ก็ ยังไม่เจอเกาะเลเวล5นะครับซึ่งผมค่อนข้างที่จะ อยากได้เกาะเลเวล5มากกว่า พวกเกาะสีก็เก็บอุ้ย ดูดิครับคนดู โคตรรวยอ่ะผมเสียดายวะ เราเก็บไปไม่หมดแล้วนะเนี่ย โอ้โห อันนี้คือ ไม่หมดแล้วครับไป ผมว่าเราต้องออกแล้วครับรอบนี้เราก็ถือว่าเรารวยแล้ว เฮ้ยแต่ของแต่เขาเคลียร์ไอ้นี่ไปหมดแล้วครับเขาเคลียร์บอท ไอ้นี่เฮ้ย ดูครับว่าจะได้อะไร หวังว่าจะไม่มีใครมา อ๋อ อะไรเนี่ยสกา อ๋อ เขาน่าจะเก็บไปแล้วครับ ผมชอบเกมสไตล์นี้อย่างหนึ่งคือ มันเป็นเกมที่ เล่นไวนะครับถ้าเรา เขาเรียก reflex ไวเท่าไหร่เราแบบ ความไอประสาทสัมผัสเราไวเท่าไหร่เราหูตาเราไวเราก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะตอบโต้คนอื่นเขาตายไวนะครับแบบถ้าเราแบบจังหวะเราหันสวนเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยมา 3-4 คนถ้าเราไวจริงเราก็พอสู้ได้ครับแต่ Last Day นี่ <laughs> มันยากครับคนดูนะเพราะว่าการยิงอะไรลูกกระสุนมันก็ช้าและแบบ เดี๋ยวนี้ถ้าไจโร มันไปสู้คนที่เขาใช้นิ้วจริงๆยากนะเพราะว่าเป้ามันล็อกมากๆเลยยิ่งคูณ4นี่แบบ คูณ4นี่ไม่ต้องทำอะไรเลยเป้าแตะตัวไม่ก็ล็อกให้เลย เล่นยากครับอันนี้คือเราต้อง ใช้ skill play พอสมควรเลยถ้าเราอยากจะได้ของรวยๆ โอเค ตาแรกก็ได้อยู่ครับ30,000 กว่าเราได้เกาะเวล4มาเพียบเลยฮะรวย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 ภาวนาให้เราจีเอ้ยมาแล้วครับ รอบนี้ภาวนาให้เราเจอเกาะเลเวล5บ้างแล้วกันนะครับเพราะว่า มันถึงจะเป็นสุดยอดนะครับถ้าเราพวกเจอตี้พวกเลเวล5อะไรอย่างนี้นะ ของเราจะได้รวยๆหน่อย แต่แน่นอนว่าพวกเขาก็เคี้ยวไม่ง่ายนะเพราะว่าการที่จะเอาเกาะเลเวล5ลงนี่เขาก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่งว่าเขาโหดพอ ไป ขั้นแรกอัดยาครับ ผมขอ ดูจุดเกิดก่อนว่าตรงนี้มันอ๋อตรงนี้ฝั่งนี้มันจะเกิดที่หนึ่งครับ ตึกนี้ไม่น่ามีครับ โอ้ยิงกันนัว ยิงกันนัวมาก รีบเข้าให้ไวเลยครับ กี่ตัวไม่รู้น่าจะครบตี้เลยครับ นี่บนหัวเราเลย มาแล้ว โอเคตัวนั้นน็อกครับ น่าจะยังขาดอยู่ตัวหนึ่ง เฮ้ย ข้างๆฮะ โอ้ย ปืนนี้แรงครับห้ามประมาทเด็ดขาดเลย ปืนนี้แรงมากๆ เฮ้ยอยู่นี่ครับ แม่ไม่ทัน เกือบไปละ แม่ เขาออกมาพอดีครับ โอเคผมรู้สึกว่าของพวกเขาไม่น่าสนใจเท่าไหร่ครับ เรารีบไป ที่อื่นกันดีกว่า เพราะว่าถ้าเราช้าที่อื่นมันก็จะหมดไปเรื่อยๆนะครับเขาอาจจะเจอกันแล้วก็ยิงกันตายเองซะก่อน โอ้ เฮ้ย โอ้ย โอ้ ตกใจเลย เขาก็รอเราอยู่เหมือนกันครับโอ้โห สะดุ้งเลยใจหายใจคว่ำกู แม่ง โอ้ยตกใจเลย ลูกกระสุนเวล3ด้วยดีนะเนี่ยแม่งเกือบตาย <coughs> ตกใจจริงๆครับฉากเมื่อกี้ <laughs> ซิทคอมจัด นี่แหละครับที่ผมกลัวคือ <coughs> เอาจริงๆถ้าเราขึ้นไปแบบเราวิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยยังไงเขาถ้าเขาเป็นสายดักอย่างเงี้ย อันตรายมากๆฮะ ผมบอกเลยว่าสายดักเกมนี้เยอะนะครับยิงจุดกงจุดเกิดอะไรอย่างงี้เราต้องดูดีๆก่อนเราจะเข้า ทีแรกผมกะผมเป็นคนใจร้อนไงแรกๆนะผมเข้าไปแล้วผมวิ่งใส่หมดแล้วบางทีเราแพ้เหลี่ยมนะบางทีเขาดักเราเขาฟังเสียงเนี้ย มันยิงได้ง่ายกว่าหลังๆผมก็เลยเล่นคนเดียว เงียบสงัดมันมีประโยชน์กว่านะครับถ้าเราจะบวกกับคนเยอะๆบางทีมันก็ เราใช้ <laughs> กำลังอย่างเดียวไม่ได้ครับเราต้องเล่นใช้สมองด้วยหูตานี่ต้องไวอย่างที่ผมบอก เดี๋ยวเราจะไล่ตั้งแต่เฮ้ย ฝั่งนู้นมีครับปืนน่าจะเป็นปืนสไน หรือเปล่าผมไม่รู้เลยครับว่าเสียงปืนอะไรเป็นปืนอะไรเกมเนี้ย มันฟัง <laughs> เราไม่ได้เล่นบ่อยด้วยจำเสียงไม่ได้อะ นี่ครับ เฮ้ยโดนหัวไปนั่นนะ ผมว่าเรา ต้องเล่นมุมสูงหน่อยครับ เขาเข้าไปข้างในแล้วเรามีระเบิดนี่หว่าเซตระเบิดไปก่อนครับ โอเคเราปาระเบิดนำร่องไปก่อนครับแล้วเราค่อยบุก แล้วเดี๋ยวเราจะก็ฝั่งปาจากฝั่งนี้ปึ๊บเขาขึ้นข้างบน FPP ไม่เป็นไรครับเขาไม่ได้ยินไม่ได้เห็นฝั่งนี้อ้าวนี่ไง เรียบร้อยครับโดน2ตัวเลยตัวบนก็เจ็บ ตัวล่างก็เจ็บ เผลอๆตัวล่างตายมั้งด้วยมั้งเนี่ย อีกตัวอยู่ข้างบนครับ นี่อยู่ตรงนี้ น่าจะแค่2ตัว โอเคร่วงครับ <laughs> เราเซตระเบิดแม่นเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริง โอ้ยมีตังค์อยู่ครับ โอเค เราก็ขโมยตังค์พวกเขาออกไปก่อนเฮ้ยแต่ศพหลายศพเลยนะเอาจริงตรงเนี้ย เรายังไม่เจอคนที่เขาใช้เกาะเลเวล6เกาะเลเวล5เลยโอ้ เอาเรื่องอยู่นะ ของม่วงครับไป โอเคเดี๋ยวตานี้เรา ออกเลยแล้วกันครับเพราะว่ามันเป็นช่วงท้ายเกมแล้ว คนมันก็น่าจะหมดไปหลายตี้แล้ว โอเคทุกคนรอดครับ ไอ้ M4 มันเป็น ปืนที่มันเป็นปืนกลางๆนะมันเล่นได้ทั้งใกล้ทั้งไกลแต่ก็มันไปไม่สุดสักทางมันก็เลยแบบ จังหวะใกล้ๆอะไรเงี้ยถ้าพวกเราน้อยกว่าเงี้ยถ้าผมเล่นคนเดียวผมว่า UMP อาจจะตอบโจทย์เยอะกว่าครับ โอเคฝั่งนี้ที่จริงมันก็มีจุดเกิดนะแต่ส่วนใหญ่คนมันไม่ค่อยมาเกิดกันครับแสดงว่า <laughs> ผมก็ไอ้นี่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ผมก็ดวง <laughs> จะว่าดวงดีที่เปิดเกิดมาที่แบบ ฟาร์มง่ายก็ ไม่เท่าไหร่เฮ้ย โอเคร่วงครับ เฮ้ย ชิบหายแล้วมาเปลี่ยนแม็กตรงนี้ แหมไม่ทันครับ โอเค เพื่อนเขาอยู่ไหนวะ ซ้ำออกไปก่อนครับเสียงมันหลอน โอ้โหลูกซอง เฮ้ย อุ๊ย ของแรงครับโดนปืนของแรงละ เฮ้ยเราลืมพาน้ำไอ้นี่มาด้วยวะเดี๋ยวผมเคาะตัวนี้ออกไปก่อนแล้วกัน เคาะออกไปก่อนครับ เดี๋ยวนะ ไอ้ นี่มันบังผมวะ ผมว่าเขาน่าจะ ถอยแล้วครับ เฮ้ยยังเฮ้ยตีเสือก แหม จุกดีฮะ โอเคล่วงไปหนึ่ง ไอ้นี่มันเต็มหน้าจอผมเลยเคลื่อนไหวไปฝั่งนี้ไม่ได้แล้ว เขามาแล้วเราบุกเลยแล้วกันเขาโดนตีเสือกฮะ โอเคฝั่งนี้ตาย ตายน่าจะหมดครับ มันมีตี้มาแจมครับ โหยเช็คดูดีๆก่อนนะ โอ้โห AK ใหม่ โอเคพวกนี้ กระเป๋า เราเอาไปขายได้อยู่ครับ ขอเช็คศพก่อน ผมไม่ค่อยอยากวิ่งดูโล่งๆเท่าไหร่ มันเสี่ยงครับ ทีแรกนึกว่าโชคดีครับมาเกิดฝั่งนี้นึกว่าจะไม่มีคนที่ไหนได้แม่งเต็มเลยโอ้โห AK ของแต่งไอ้นี่ดีๆทั้งนั้นเลย โอเคครับเราเว้นช่องไว้เก็บอย่างอื่นก่อนแล้วกัน เพราะว่าเราก็ต้องหาของไปขายเหมือนกัน เฮ้ย ผมยิงแล้วผมชอบติดประมาทชอบขึ้นสโคปก่อน หรือว่ามาตึกนี้แล้ววะ ผมยังไม่เห็นเพื่อนเขานะ สามออกไปก่อน เอาละครับเรามาถึงตึกแห่งความหวังละ หวังว่า <laughs> เราจะได้ของดีๆหรือเรา <laughs> ถ้าดวงไม่ดีก็ตายครับตึกนี้ เข้าทางหน้าต่างนี่เลย จ้าเอ๋เซอร์ไพรส์เอ้าโหย วิ่งออกไปทางนี้ซะละ โอ้สามน่าจะ3ตัวเลยครับ โอเค โอ้ได้มาเยอะอยู่ฮะแต่ก็ ยังไม่ได้เกาะเวล5ครับ เกิดไหนมาดูกันครับ เวลาเกิดนี่ <laughs> ผมจะวิ่งไปจุดเกิดอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะเปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ยตรงนี้ผมอ๋อ นานๆที่ผมจะมาเกิดแล้วเนี่ยตรงนี้ ตึกนี้น่าจะ เฮ้ยผมไม่รู้เลยว่าจุดเกิดส่วนอื่นมันอยู่ตรงไหน โอเคเราอัดน้ำก่อนแล้วกันครับ ผมขอเช็คตึกหลังก่อนแล้วกันเพราะว่าตึกหลังปกติ นี่ ฝั่งนู้นเปิดฉากยิงกันแล้วครับ งั้นเราไปฝั่งนู้นก่อน นี่หน้าผมก็กระโดดอยู่ตัวหนึ่ง โอเคเอาตัวนี้ออกไปก่อน โอ้ยเขาเริ่มบวกกัน ซ้ายเอ้ยขวามือผม โอเคล่วงหนึ่ง เฮ้ยเจ็บหนักเลยตัวนั้น ข้างบนเคลียร์ครับข้างบนยังไม่มี น่าจะหลังตึก เราพลาดแล้วนะเนี่ยเราดันมาอยู่ตรงนี้ แต่ผมมีระเบิดครับ เดี๋ยวเราจะเซตระเบิดขึ้นไปก่อน โอเคเขาน่าจะกระโดดลงไปแล้วมั้ง เราเล่นมุมสูงก่อนดีกว่าครับเมื่อกี้เขาวิ่งไปหลังตึก เฮ้ย เดี๋ยวผมขอเคลียร์ข้างบนก่อน มันหายไปไหนวะ ไม่เจอเลยครับฝั่งนี้ ไวมาก โอเคครับ อันนี้ก็ร่วงไปอีกตัวหนึ่งแต่ประเด็นคือเขามี3โอ้อันนี้เขาก็น่าจะยิงไป เฮ้ย ข้างบนครับ อยู่ข้างบนแน่ครับ น่าจะชั้นบนเลย เรียบร้อยฮะ โอ้ยผมผิดหลักเลยผมไปเปิดจังหวะเขาวิ่งหนีพอดี โอเคครับเมื่อกี้เกาะเวล5ไม่ต้องสืบ แล้วก็ฝั่งนู้นมีอีกตีหนึ่ง โอ้ยเกือบไปเหมือนกันครับ จังหวะเขาวิ่งโยกหลบพอดีเราดันไปยิงเขา โหนี่ไง ครบเซตเลยครับ มีเรดาร์บอกตำแหน่งด้วยเดี๋ยวผมเอา ของดีๆขึ้นไปไว้ข้างบนกัน เรดาร์บอกตำแหน่งนี่ก็จำเป็นนะครับเพราะว่ามันจะ ช่วยไอ้นี่เราได้บอกตำแหน่งพิกัดเราได้ โอเค M4 โห ของดีๆเยอะมากครับ ตัง500ด้วย เรามี วี่แววว่าจะรอดยากครับทุกคนเพราะว่า เอาตรงๆเลยผม ถ้าเราโดนล้อม FPP ถ้าเราโดนล้อมอย่างเงี้ยมันยากที่เราจะเห็นอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ เขาเช็คผมครับ ไอ้นี่แม่งเล่นลิ้นว่ะคนดู ถอยออกมาก่อนครับ แม่ไม่ทันฮะ ต้องยอมจริงๆผมวิ่งมาผิดทางครับ อุ้ยอ๋อ เราโดนเปิดหัวไปก่อนทีหนึ่งครับแม่ ไม่เป็นไรฮะได้เซต5มาอยู่ มันเสือกยิงเข้าหัวผมครับผมก็ว่าอยู่ทำไมตายไวจัง
แหมก็น่าเสียดายครับทุกคนที่เรารอดมาไม่ได้ก็ยังดีที่เราได้ เซตเลเวล5มาเซตหนึ่งก็ถือว่าเสียไปแค่ปืนนะครับก็ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับทีแรกผมกะว่าจะเล่นต่อแต่ดูความยาวคลิปแล้วก็ ผมว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่อยากให้ผมทำต่อก็อย่าลืมนะฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยสำหรับใครที่รอ Last Island อยู่ก็เดี๋ยวผมจะรีบลงให้ไวที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม